สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ครูพันธุ์จะทำยำปลาดุกฟูค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะครูพันธุ์นึ่งปลาดุกเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังนำลอกหนังออกค่ะ นำเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อไปตำนะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เราจะลอกหนังดำๆออกนำเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อตำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นำตรงนี้ค่ะไปตำค่ะ ครูพันธุ์จะทำน้ำจิ้มก่อนนะคะ ทำน้ำยำค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โขลกพริกก่อนค่ะ พริกจะเป็นพริกจินดานะคะ ก็ จะเหนียวพอสมควร แต่ก็จะแดงดีมากเลยค่ะ ถ้าพริกจินดา โขลกพริกก่อนค่ะ ทำน้ำจิ้มก่อนแล้วค่อยทอดปลาดุกนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังแกะเนื้อปลาดุกอยู่ คุณพันก็ทำน้ำจิ้มไว้ก่อน ทำเครื่องก่อนค่ะ ทำน้ำจิ้มแล้วก็ทอดถั่วลิสง ทอดพริกแห้ง เจียวกระเทียมค่ะ หลายขั้นตอนค่ะ ยำปลาดุกฟูหลายขั้นตอน ทำค่อนข้างที่จะยากแล้วก็นานอยู่ค่ะ แต่เวลาทานอร่อยมากเลยค่ะ คลิปที่แล้วคุณพันทำยำปลานิลฟูค่ะ พอดีวันนี้ปลาดุกปลาดุกมีปลาดุกขายแล้วค่ะ ก็ไปซื้อปลาดุกมาทำ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ชูรส จะใส่เกลือลงไปก่อนค่ะ เอฟ ซี ค่ะ จะได้โขลกง่ายหน่อยละเอียดเร็ว เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ชูรสลงไป ชูรสด้วยค่ะ โขลกเลยค่ะ จะทำให้พริกเราละเอียดเร็วขึ้นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คุมพันเพิ่มพริกขี้หนูลงไปนิดนึงค่ะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าด ทำให้น้ำจิ้มเราหอม ใส่พริกขี้หนูลงไปด้วยค่ะ เผ็ด อร่อยเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ กระเทียมสับค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สูตรคุมพันนี้ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลงไปค่ะหอมๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ขออภัยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ น้ำตาลค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลสามช้อน สาม สี่ ห้า หกน้ำตาลหกเลยค่ะ เพราะว่าคุมพันทำเยอะค่ะครั้งนี้ค่ะทำเยอะมีออเดอร์มาสองเจ้าค่ะ ก็ทำทีเดียวไปเลยค่ะ มีออเดอร์สองเจ้าอาจจะสามเจ้าก็ได้ค่ะวันนี้ค่ะออเดอร์ แต่น่าจะพออยู่ ตำน้ำตาล ให้ละเอียดจนเป็นน้ำออกมาค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำมะนาวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ดูโคกคุมพันเลื่อนไปเลื่อนมาเลยค่ะ ใส่น้ำมะนาวค่ะ น้ำตาลหกน้ำมะนาวต้องหกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น้ำปลา ใส่น้ำปลาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองน้ำปลาเป็นสองเท่า ของน้ำตาล กับ มะนาวค่ะ น้ำปลาใส่สองเท่านะคะถ้า อันนี้จะเป็น น้ำตาล น้ำตาลหก ช้อนโต๊ะ มะนาว หกช้อนโต๊ะน้ำปลาสิบสองช้อนโต๊ะค่ะนี่ค่ะ น้ำจิ้ม อร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เรา ลอกหนังปลาดุกออกเรียบร้อยแล้วเรานำปลาดุกมาตำค่ะ นี่ค่ะ ตำใส่ในครกนี่แหละค่ะปลาดุกวันนี้คุณพันใช้หกตัวนะคะ ปลาดุกหกตัวค่ะ ตำเนื้อปลาดุก ทีนี้เราก็ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วย นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ ทำให้ปลาดุกเราฟูค่ะ นี่ค่ะ กรมพันใส่น้ำมันพืชไปสองทัพพีค่ะปลาดุกหกตัวค่ะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ใส่พอดีนะคะอย่าใส่เยอะเกินไป ต้องตำนะคะ นี่ค่ะ ตำผสมกับน้ำมันพืชค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ตำละเอียดเกินไปก็ไม่ดีค่ะ นี่ค่ะ ให้เป็นเห็นเนื้อปลาดุกค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทอดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นำไปทอดได้เลยจ้า นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูค่ะ มาดูการทอดปลาดุกค่ะ เอฟ ซี ค่ะ จะทำปลาดุกฟูค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ให้ไฟแรงๆเลยค่ะ อันนี้ทอดดอกแรกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ การทอดดอกแรก ต้องไฟแรงๆเลยค่ะ ทำเป็นดอก ทำเป็นรูปหัวใจค่ะ นี่ค่ะปึ๊บ ทอดจนเขาสงบอะค่ะ ก็คือจะถึงจะสุก นี่ค่ะ ให้เหลืองสักหน่อยหนึ่ง สุกแล้วค่ะ เอฟ ซี ขาสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยึบ ยึบ ต่อไปชุดที่สองค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกน้อย ต่อไปเดี๋ยวจะทำดอกใหญ่ๆเลยค่ะ ทอดปลาดุกฟูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ทอดปลาดุกฟู ให้สุกๆ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามค่ะ เขี่ยตรงกลางค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เขี่ยตรงกลางให้เขาออก ให้กรอบๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ให้เหลือง สุกแล้วค่ะ ชึบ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 นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยค่ะ ปึ๊บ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  ใส่ต่อเลยค่ะ ปึ๊บ คำพันทำเป็นรูป รูปหัวใจค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้เขาสงบถึงจะสุกค่ะ สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ต่อเลยค่ะ คุณพันกำลังทำปลาดุกฟูนะคะ เอฟ ซี ค่ะกำลังทอดอยู่ค่ะ กำลังทอดปลาดุกค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ ให้เป็นรูปหัวใจ นะคะ ตัวที่อยู่ตรงกลางเขาก็จะสุกช้านะคะ เราก็ต้องช่วยเขาหน่อย ที่อยู่ตรงกลางนะคะ สุกช้านิดนึง ทอดให้เหลือง ถ้าสงบเมื่อไหร่คือสุกค่ะ อืม สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทอดทีละดอกทีละดอกแบบนี้ค่ะ โอ้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง พันดำยำปลาดุกฟูนะคะ กำลังทอดอยู่ค่ะ โอ้ สุกแล้วค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทอดทีละดอกละดอกละดอก คือ เดี๋ยวคำพันธ์ทอดเสร็จคำพันธ์จะ จัดใส่ถาดให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ ยำปลาดุกฟูคำพันธ์ค่ะสวยงามอร่อยเลิศรสเลยค่ะนี่ค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะยำปลาดุกฟูสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะยำปลาดุกฟูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ตุลากันค่ะนี่ค่ะ ปลาดุกฟูแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะยำปลาดุกฟูค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ตุลากันค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ